สวัสดีค่ะ นี่แค่ 10 บาทเองใช่ไหมคะ
ค่ะ 10 บาท
มาจากเดนมาร์กนะคะ เป็นสาวโคราชด้วยนะคะกำลังจะเดินทางกลับแล้วค่ะ มาจับผิดแผลหน่อยสิแผลอยู่ไหน มาข้างนี้ เอามาเอาข้างนู้นล่ะโอ้ยมีคนชมว่าหน้าเหลือเท่าไหร่คะ
25
ที่สำคัญบวมแค่นี้เลาะซิลิโคนเหลวออกให้ทั้งใบหน้า ไม่น่าเชื่อนะคะ ภูมิใจแค่ไหนคะพี่ดา
ภูมิใจมากค่ะ มั่นใจ
มีความสุขนะคะ นี่คือผลผลิตใหม่ของโครงการ Face Off by Dr. Seping ค่ะ บอกลาเวรกรรม คนที่ฉีดซิลิโคนเหลวมาบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเวรกรรม
ฉลาดสวยต้องดรเซปิง